ทุกอย่างวันนี้สบายใจหมดข้อหมดส่งแล้ว
ขอให้หมดแล้วอย่ามาอีก
อ่าอ่ะพี่แอนถามเรื่อง teaser ละครเลยหลายคนอึ้ง
ว่า
มันค่อนข้างแตกต่างจากที่เป็นข่าวมาก่อนหน้านี้ไงก่อนหน้านี้รู้สึกว่าเป็นข่าวนักแสดงต้องแบบว่าทรหดนู่นนั่นแต่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อสวยงาม
ภาพที่ออกมามันดูแบบ โรแมนติกแบบ
อืม
อยากเป็นยาย่า
ใช่แล้วก็ในความสวยงามก็ต้องผ่านความยากลำบากมานิดนึงค่ะในการ
อืม
อืม
ถ่ายทำเพราะว่าพอความละครพีเรียดสถานที่ปัจจุบันมันถูกสิ่งก่อสร้างเปลี่ยนแปลงไปจนไม่สามารถเล่าเรื่องในอดีตได้แล้วเราก็ต้องหามุมหาองศาหา location ที่จะทำให้คนดูแบบดูแล้วสมจริงที่สุด
อืม
แล้วเราก็พยายามที่ออกจากนอกสตูดิโออะค่ะเพื่อถ่ายให้มันดู real ที่สุดค่ะ
อืมอยากพอใจใน teaser กับกระแสตอบรับไหมพี่แอน
ก็พอใจเพราะว่าใน teaser แอนจะเป็นแนวแบบแนวอาจจะเป็นอีกเฉดหนึ่งของความเป็นละครพีเรียดละครวินเทจคือแอนอาจจะมีความแบบ
ยุโรปยุโรปหน่อยนะ
สีสันที่แบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีสีสันขึ้นมีความป๊อปขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเจตนาในด้านของการดีไซน์ของเราว่าอยากทำให้ จริงๆแล้วละครในนิยายเรื่องนี้มันเกิดขึ้นในช่วงที่กำลังสงครามเพิ่งเสร็จใหม่ๆบ้านเมืองมันยังโศกเศร้า
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าเราชอบรักในช่วงนั้นแต่เราไม่อยากได้บรรยากาศแบบนั้นมาถ่ายทอดเป็นละครก็เลยเปลี่ยนเฉดสีให้มันแบบเป็นโทนที่ดูแล้วสบายใจก็เลยออกมาตามหน้าหนัง teaser นั่นแหละ
อ่าฮะ
เพราะหลายคนมองว่าบทนี้ยาย่าค่อนข้างจะหนักถ้าลงใน detail จริงๆแล้ว
ใช่เขาเป็นผู้หญิงที่แหกขนบในตอนนั้นนิดนึงว่าเขาเป็นเด็กนอกที่มันมาอยู่ในเมืองไทยแล้วก็นำพาความคิดอะไรบางอย่างที่คนเด็กผู้หญิงในสมัยนั้นไม่กล้าคิดไม่กล้าทำแต่คนที่ก้าวขาออกมาครึ่งขาแล้วเนี่ยคือหลิงหลิงคือในเรื่องเขาเล่นเป็นจันทรเขาก็เป็นผู้หญิงไทยที่พร้อมอยากจะเป็นแบบยาย่าคือผู้หญิงในตอนนั้นนะเหมือนเราตอนนี้แหละก็อยากประกวด
อ่า
แต่มันไม่มีพื้นที่ให้เปิดโอกาสอะไรเงี้ยแต่ตอนแต่คนปัจจุบันยังมีพื้นที่ให้ทำอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นความ
อ่า
feminine หน่อยๆ
อืม
อืม
แล้วบวกกับความเป็นสุภาพบุรุษ1 ใน 100ผู้ชายหายากก็คือพระเอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วต่
เรื่องมันก็จะเป็นรักน่ารัก
อธนภพเป็นไงบ้างพี่แดน
เลิศที่สุดในโลก
โอ้โหเรื่องที่ใช้คำนี้เลยเหรอ
<laughs> เลิศที่สุดในโลกค่ะเลิศที่สุดค่ะ
ทำไม
คือแอนชื่นใจเวลาแอนเห็นนักแสดงที่แบบเขามาแล้วเขาทำการบ้านแล้วเขาวิเคราะห์แล้วเขาแบบมีคำถามตลอดเวลาว่าเขาเล่นดีไหมเขาต้องทำยังไงเหมือนเขาแบบเคารพในงานตัวเองมากแล้วก็
อ่าฮะ
เล่นได้เก็บทุกรายละเอียดในบทที่เขียนไปก็เลยไม่เคยทำงานกับเขาเลยประทับใจมากค่ะ
อ่า
อย่างแฟนๆจะคาดหวังแล้วพอเป็นลายเซ็นแม่แอนก็คือทุกเรื่องจะต้องแบบ ปัง
โอ้ยสาธุแอนก็อยากให้ปังแหละแอนก็อยากให้ช่องแบบ
อืม
happy นะอยากให้คนดูมีความสุขก็ขอให้ช่วยกันดูเยอะๆค่ะ
อย่างเมื่อวาน
จริงๆพี่แอนเตรียมเขาเรียกเตรียมความพร้อมแค่ไหนเพราะว่า
กับ
เรื่องนี้มันค่อนข้างติดขัดเยอะ
อ่า
สะดุดมาหลายหลายอย่างทั้งบทประพันธ์เอิงที่คนถกเถียงกันนู่นนี่นั่น
อ่าใช่เพราะว่า
จนมาถึงเรื่องนักแสดงเรื่องกองอะไรเงี้ยมันยังไงบ้างกับ
ค่ะ ค่ะ คือ คือถ้าเรื่องบทประพันธ์ต้องบอกก่อนว่าแอนอะเคารพแล้วรักใน
อืม
เนื้อหาแก่นเรื่องในนิยายนี้มากตัวละคร
อ่าใช่อ่ะ
character ทุกคนแอนยังคงเก็บความงดงามเหล่านั้นไว้แล้วก็ถ่ายทอดในละครแอนหมด
อืม อืม
เพียงแต่ styling เท่านั้นเองที่แอนมีการปรับเปลี่ยน styling เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อันนี้หนึ่งอันนี้ก็อยากให้คนดูลองเปิดใจดูว่าเป็นรสชาติหรือเป็นลายเซ็นที่เราทำในแบบวินเทจของเราอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าถ้าในส่วนของนักแสดงที่ผ่านความทุกข์ยากลำบากเหลือเกินแอนเชื่อว่านักแสดงทุกคนอ่ะตอนเหนื่อยก็แหกลิ้นห้อยกันนั่นแหละแต่ว่าทุกคน
อ่ะ
happy กับงานแอนเชื่อว่าอย่างนั้นเพราะนักแสดงทุกคนมีความเป็นมืออาชีพสูงมาก ต่อให้มันจะมีกระแสมาว่าเหนื่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็แค่เป็นการแสดงออกว่าเหนื่อยแต่เขารักในงานของเขาทุกคนเท่าที่แอนเห็นแอนก็เลยไม่ได้กดดันอะไรตรงนี้นะคะ
อย่างเส้นเรื่องนี่ยังเหมือนเดิมทุกประการไหมพี่แอน
เหมือนเดิมค่ะเพียงแต่ว่าอย่างที่แอนบอกว่าถ้าเราอยากในคนอ่านนิยายอาจจะเห็นว่าพระเอกอาจจะต้องเป็นคุณพระที่นุ่งกางเกงแพรนั่งเก้าอี้โยก
อ่า โย
อ่า
แบบเป็นผู้ใหญ่มากๆอะไรเงี้ยแต่เราอะลดทอนอะไรความหนักตรงนั้นลงเราเป็นคุณพระที่พูดจาปกติ
อืม
อ่า
ในแก่นความคิดของเขายังเป็นคุณพระอยู่ทุกอนูแต่แค่รูปลักษณ์ภายนอกเขาเป็นคุณพระที่เรา
อ่า
styling ใหม่
ให้เหมาะสมกับยุคสมัย
ให้เหมาะสมหรือต้องการที่เพราะแอนต้องการเฉดให้มันดูสดชื่นนะคะแอนเลยมาในทางนี้เสื้อผ้าของต่ออาจจะดูแบบโอ้โหมันดูแฟชั่นจังแต่จริงๆถ้าเทียบกับตัวละครตัวอื่นเนี่ยทุกคนแฟชั่นกว่าต่อเยอะต่อนี่ถือว่าคุณสุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพียงแต่มันอาจจะไม่ได้ตรงภาพของคนที่อ่านนิยาย
พี่ พี่แอนขอย้อนกลับไปที่คือเวลาต่อเขาทำการบ้านมาแล้วอะแล้วมันตรงกับภาพที่พี่แอนมองไหมครับว่าต้องได้แบบนี้แบบนี้หรือว่ามีการปรับเปลี่ยนคุยกันว่าเพื่อให้ปรับให้เป็นในลักษณะที่พี่แอนต้องการจริง
ตอนแรกเขาเล่นแก่มาเลยค่ะ
ก็คือเล่นเป็นคุณพระ
เล่นแก่
ๆเอา
เล่นเป็นคุณพระแก
ที่แบบ
แก่เล่ย
ช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือตีบทตีคำว่าคุณพระก็คือ
เออ
ใช่ใช่ค่ะแล้วพี่แอลก็บอกไม่ใช่ต่อคุณพระอยู่ในนี้
คุณพระเลย อยู่ในใจ
อยู่ในนี้แต่ว่า
แต่ภาพลักษณ์
พูดจาตามความเข้าใจปกติเลยเขาก็เลยอ๋อทีนี้เขาเลย flow เลย
ละ
พอ flow เลยเนี่ย มันเลยทุกอย่างมันเลยมีการถูกแถมมาด้วยจริตที่น่ารักอะไรของคุณพระในแบบต่อธนภพอีกเต็มไปหมดเลยเพราะเราเปิดช่องให้เขา
อ่า อ่า
มันกลายเป็นข้อดีสำหรับคนดูถ้าถามแอนนะคะก็ดีมันก็มีรสชาติดี
อ่า
อ่ะแล้วสำหรับยาย่าครับมันต้องจริตแค่ไหนเพราะว่าในยุคนั้นมันอาจจะแสดงไม่ได้มากแต่ว่ามันต้องแสดงความที่ถ้าดู
นี่แหละ
teaser คืออยากได้อ่ะ
ใช่คือเขาก็จะรู้จักหยอดกล้าพูด อยากทำอยากอะไรอยากได้ต้องการแต่เขาจะมีภาษาของเขาที่ไม่ได้โจ่งแจ้งขนาดนั้นแต่ว่า ทุกคนเก็ตได้ว่าคุณต้องการอะไรอะไรเงี้ยคือแล้วความเป็นฝรั่งบวกกับไทยจ๋าของย่าในชีวิตจริงเขาอะเขาผสมสิ่งสองสิ่งเนี้ยเข้ากันได้อย่างนุ่มนวลและพอดีอะไรเงี้ยในเรื่องเขาอาจจะมีต่อต้านหรือมีการ ทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันกับผู้ใหญ่ในยุคนั้นแต่ว่าความต่อต้านของเขามันก็อยู่ในขอบของกติกามารยาทอยู่ดีเพียงแต่วิธีคิดเขามันอาจจะแบบก้าวข้ามอะไรบางอย่างเกินไป
แต่ใน teaser ตัวแรกไม่ได้มีการพูดถึงฉาก love scene เลยเพราะว่าหลายคนบอกว่ามันต้องหนักหน่วงว่ายาย่าต้องแบบ
เออ
คือพี่แอนได้สมจริงอ่ะ
มันไม่หนักหน่วงค่ะมันน่ารัก
อ่า
มันน่ารัก
มันน่ารักจริงเหรอ
จริงค่ะมันเป็น love scene ที่น่ารักแต่มันจะไม่ได้หนักหน่วงเพราะน้ำหนักของเรื่องคือด้วยความสไตล์เรื่องมันเป็นแบบนี้ค่ะ
อ่าใช่
อืม
มันจะมาแบบ เกมรักทรยศอย่างเงี้ยไม่ได้
ไม่ได้อ่า
<laughs> ไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะน่ารักแต่ลองดูแอนว่าทุกคนน่าจะแบบกินข้าวเย็นไปยิ้มไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นบอกยาย่าบินไปขอ
โอเค
ไปขอ
พรเลย
ยอด
พร
ขอเรตติ้ง
ยาย่าบอกว่า
เออ
เดี๋ยวหนูจะบินแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยหนูจะต้องไปมูแล้ว
ไม่โม
แล้วพี่แอน
ค่ะ
แสดงว่าคาดหวังเรื่องนี้ไว้เยอะเหมือนกันสำหรับ
มูนะ
ก็คงคาดหวัง
พี่ย่า
แล้วพี่แอนมูด้วยมั้ยพอยาย่า
<laughs> มูมาแล้วค่ะ
อ่า
เรานำไปก่อนเหรอ
พี่นำไปก่อนแล้วค่ะ
พี่แอนมูยังไงบ้างครับเนี่ย
ก็ไม่ละแอนเวลามูแอนก็จะขอแค่ว่าแอนขอให้งานแอนอะ แอนทำอาชีพให้ความสุขกับคนดูเวลาขอให้ใช้คำนี้เลยจริงๆแอนอยากให้คนดูมีความสุขแอนกำลังทำสิ่งที่ดีขอให้ท่านช่วยส่งเสริมให้งานแอนนะให้ความสุขกับคนดูและคนดูชอบงานแอนนะคะแอนขอแค่นี้เลยค่ะ
อืม
ส่วนใหญ่เราไปที่ไหนครับ
จริงๆสถานที่ประจำแอนคือพม่าชเวดากองนะคะแต่ว่าช่วงนี้ไม่ได้ไปปกติไปแทบทุกเรื่องทุกปี
เออ อ๋อ
ปีที่แล้วไม่ได้ไป ก็ดีนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะช่วย
อ่า
สันนิษฐานด้วยแล้วก็มีพระเจ้าตากอย่างเงี้ยเราก็จะชอบไปอันนี้นะไม่ได้ชี้นำนะคะแต่ว่าอันนี้แค่บอกประสบการณ์ในการไปมา
อ่า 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 เป็นความเชื่อส่วนตัวของตัวเอง
เป็นความเชื่อส่วนตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือก็จะเป็นแบบ ศาลหลักเมืองบ้างอะไรเงี้ยอันนี้จำไม่ได้แล้วหรือว่า
เออ
อะไรอ่ะมีของประเทศไทยเราก็หลายที่อยู่
แต่เป็นการขอไม่ได้เป็นการบนใช่ไหมฮะ
เป็นการขอให้ท่านให้พลังงานดีๆค่ะขอให้เปิดใจให้คนไทยกำลังเบิกบานอยากดูละคร
อ่า อ๋อ
แอนไม่กล้าขอว่าอยากได้เงินสัก5 ล้านนะคะท่านอะไรเงี้ยไม่กล้าพูด
อ่า อ่า
ไม่กล้าจริงๆอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นคนคะ
เราต้องลองไหม
เอาจริงเด็กๆไปลองนะ ถ้าบอกว่าทุกคนพุ่งไปที่นี่ ทุกคนพุ่งไปที่นี่แน่เลย
เหรอ
ได้จริงด้วย ได้2-3 รอบแล้วตอนก่อนอายุ18
โอ้ อ๋อเคยเล่าอ๋อ
เดี๋ยวต้องไปกระซิบหลังบ้าน
ไม่ ได้ชี้นำไม่ได้
ได้ชี้นำ
ไม่ได้ชี้นำ
ชี้นำ
แล้ว
ไม่แต่หลังจากนั้นไม่กล้าขออะไรแบบนั้นเลยเพราะรู้สึกว่าบางคนเขาพูดว่ามันเป็นการตัดบุญเราหรืออะไร
อ๋อมันมายืมบุญในอนาคตมาใช้
ใช่ก็คือให้เราทำทุกอย่างปกติแค่นั้น
อย่างเมื่อกี้พี่แอนบอกว่าอยากให้คนดูมีความสุขกับละครอย่างละครของพี่เอล่าสุดหลายคนถามว่าพี่เอเป็นผู้จัดหรือพี่แอนเป็นผู้จัดในซีนของเจมส์จิ
โอ้โหไม่กล้ายุ่งอะ
เพราะว่าเอาคุณเพื่อนมาเล่นด้วย
ก็วันนั้นไปให้กำลังใจเพื่อนแต่ว่า เป็นผู้ดูอย่างแท้จริงค่ะอันนั้นเป็นลีลาของพี่แอลล้วนๆค่ะไม่เกี่ยวกับแอนเลยค่ะ ค่ะ
เป็นยังไงบ้างกับซีนที่เจมส์จิ2-3 วีคมาเนี้ยเจมส์จิแทบจะไม่ใส่เสื้อผ้าเลย
ใช่คือเจมส์เขาดูเขินมากแล้วเขาดูอ่ะเขาโดนมัดมือมัดขาอะไรเงี้ยแล้วเขาทุกคนก็แทะโลมเขาว่าทุกคนแบบรักเขาไงคะทีมงานก็จะแบบชอบแซวเขาก็จะเขินนิดหน่อยตอนเล่นแอนรู้แหละว่าเขาเขิน
แล้ววันที่ไปดูเพื่อนนัดเล่นรู้สึกยังไงบ้างเพื่อนนัดเล่นจริงจังมากหรือเพื่อนนัดฝืนเคอะเขิน
คือถ้าเรื่องแบบนี้ไว้ใจเพื่อนแอน
ยังไงบ้างยังไงบ้าง
เพื่อนแอนแซ่บเกินจริงเลยเพื่อนแอนแซ่บจริง
ตอนที่ติดต่อใครเป็นคนติดต่อพี่แอนติดต่อหรือว่า
ติดต่อเองค่ะ
แล้วเป็นไงแล้วแจ้งคุณนัทเป็นยังไงว่าคุณนัทจะมีบทประมาณนี้
ก็มีบทแบบเด็กมาชอบเอาไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยก็พูดอย่างนี้เลยแบบเธอเป็นสาวใหญ่ที่ผู้เด็กผู้ชายมาชอบอย่างผู้ชายคน
อ่
เออ
นั้นคือเจมส์จิ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องโน้มน้าวนางว่าแบบ เล่นกับเด็กนะอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วพี่นัทยังไงบ้างให้อ่านบทเลยหรือว่า
ค่ะ ไม่ก็รับเลย
ไม่ต้องดูบทก่อนเหรอ
<laughs> ไม่ดูเล่าให้ฟังเฉยๆโดนหลอกมา
เออ แล้วไปให้กำลังใจพี่เจมส์จิยังไงบ้างเพราะว่าค่อนข้างที่จะแบบเปลืองตัวทุกกว่าทุกเรื่อง
โอ้ก็ไม่หรอกค่ะก็บอกเจมโอเคไหมเขาก็จะมีขอบ้างว่าผมขออย่าให้กางเกงผมอยู่ต่ำกว่าสะดือ
เออ
แล้วก็งั้นก็ใส่กางเกงเอวสูงนะครับอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้เจมเปิดหน้าอกได้ไหมอะไรเงี้ยเปิดได้ครับเพราะเขาอยู่ยิมเขาก็ถอดเสื้อเล่นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เขาก็จะบอกว่าโอเคเขามี limit แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เหลือก็ใช้ลมกันหลังบ้านไม่กล้าออกสื่อ
ดีใจแทนพี่เอไหมเพราะเรตติ้งมันมาเรื่อย
ก็โอเคนะคะมันเป็นรสชาติของละครที่มีความ real สูงมากอะไรเงี้ยแล้วแบบทุกอย่างมันตัวละครทุกคนมันกลมแล้วก็มีผิดถูกชอบผู้หญิงชอบชั่วดีอะไรเงี้ยค่ะก็ให้กำลังใจเขาเขาคงเขาคุมงานนี้เขาก็อยากให้มันออกมาดีค่ะ
ๆก็คืออันนี้คือมาสานต่อเลยพอพี่เอจบพี่แอนก็จะต่อเลย
เดี๋ยวแอนต่อเลยค่ะท่องกันด้วยเพราะว่าเหมือนแอนจะชนเขาอยู่2 อาทิตย์
อ่า
ใช่ค่ะก็เลยจะต้องเขาสมมติเราจันทร์อังคารเขาพุธพฤหัสอะไรอย่างเงี้ยเราจะไปด้วยกัน
อ๋อ
พี่แอนฝากละคร
ก็ฝาก1ในร้อยนะคะเป็นละครที่ทำให้ทุกคนสบายใจส่งท้ายปีนะคะแล้วก็แอนว่าเรื่องนี้หลายๆคนน่าจะถูกใจลองดูค่ะเคมีใหม่ๆต่อกับย่าค่ะ
โอเคขอบคุณครับพี่แอน